อยู่โรงงานก่อน จากเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
7 ปีแล้วครับ
7 ปี ลุงบอกกินมา7 ปีแล้วจากอาการมากินกาแฟของเรากล่องนึงค่ะนี่ค่ะ
วันนี้เรามากินฟรีหนึ่งกล่อง
ค่ะ อันนี้ก็ให
แก้วหนึ่ง้
ลุงได้กินเนาะ คนน้ำผึ้งลุงกึ่งถูกใจวิดีโออันนี้
อันนี้ซื้อแล้วครับ
ค่ะ อันนี้แกลุงมารับ ต่อนะคะ คือลุงแกมากินแล้ว แกบอกว่าแกดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆจากแก
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลยแหละ
เดินไม่ได้ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
พอกินขึ้นมันก็ เราลุกขึ้นไปมามันสะดวกขึ้นคล่องขึ้นครับง่ายๆนะ แต่ผมปั่นรถวินแชร์ตั้งแต่เจปาร์คถึงเจ้าพระยาวันนี้ การร่างกาย ก็ปกติคือมันไม่เหนื่อยคือว่าเหมือนเราแบบ ยังไงก็ปกตินะแบบไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยผมไม่เหนื่อยนะผม
ค่ะ
ถ้าผมปั่นไม่ได้หรอก
ค่ะ
เด็กรุ่นเดียวกันผมบอกโอ้ผมยอมแพ้ลุงแล้วบอก
ก็ ค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะคำผิวอันนี้คือผู้ใช้จริงของเรานะคะ มายืนยันจากลุงที่แกมาเห็นแกตั้งแต่เมื่อวันนั้นเนาะที่พูดให้ฟังพูดให้คำผิวกับไปแดงฟังนะเนี่ยตัวจริงเสียงจริงแกมาหาวันนี้แกโทรมาหาเมื่อเช้าค่ะ โทรมาหาบอกว่า
มาผิดซอย
มาแล้วไปตามหาร้านไม่เจอด้วยก็บอกร้านแบบต้องที่เตือนถามหาครัวคุณแต๋วไปทางไหน <laughs> แล้วแกโทรมาหาแบบดีใจมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงมาลงมาลงมา สวัสดีค่ะแต๋วจ๋านะคะ